สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ คือใหม่เห็นข่าวกระแสเงินเฟ้อหนักมากในประเทศลาวนะคะ แล้วที่เชียงตุงล่ะเงินจะเฟ้อหนักเหมือนที่ประเทศลาวไหมนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน ใหม่จะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ สดๆ ใหม่ๆ จากเมื่อวานเลยนะคะ พอดีใหม่ก็ได้ติดตามข่าวสารจากเพจรักเชียงตุงนะคะ ที่นำมาลงเรื่องนี้กันนะคะ เขาบอกว่าเงิน 1,000 บาทนะคะ แลกได้ 100,000 จ๊าดเลยทีเดียวนะคะ มันเฟ้อหนักมากเนาะ จากเมื่อวันก่อนนะคะแลกได้แค่ 80,000 กว่าเองนะคะ แล้วมาวันนี้เนาะแลกได้ 100,000 จ๊าดแล้วนะคะแล้วมีผู้คนมาคอมเมนต์กันเยอะมากนะคะ บางคนก็บอกว่าแลกได้ 90,000 กว่าเองนะคะ ไปแลกที่ร้านไหนทำไมได้ 100,000 จ๊าดนะคะ คือใหม่จะบอกแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคน ร้านแลกเงินในเชียงตุงนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ในตลาดกาดหลงเชียงตุงนะคะ มีกันเป็นแถวเลยไปเลือกแลกได้เลยนะคะ ว่าร้านไหนให้สูงสุดนะคะ ก็ไปแลกร้านนั้นเลยนะคะ แต่ละร้านนะคะก็จะไม่เหมือนกันนะ บางร้านก็จะถูก บางร้านก็จะแพงนะคะ คือขึ้นอยู่กับว่าร้านค้านั้นจะให้ 100,000 จ๊าดไหมแบบนี้นะคะ คือมันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ เช่นร้านนี้ได้ 98,000 จ๊าด อีกร้านหนึ่งไปแลกได้ 99,000 จ๊าดนะคะ แล้วอีกร้านหนึ่งให้ 100,000 จ๊าดแบบนี้นะคะ มันก็จะแตกต่างกันแต่ละร้านนะคะ ก็ไปเลือกแลกได้เลยเนาะคือเขาค้าขายธนบัตรกันเนาะ ก็ต้องแบบแข่งขันกันซื้อแข่งขันกันขายเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ร้านไหนแลกได้สูงสุดนะคะ เขาก็จะไปรุมแลกร้านนั้นมากที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทางการเมียนมาก็ผลิตแบงค์ 20,000 จ๊าดออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะเห็นบอกว่าวันที่ 31 สิ้นเดือนนี้นะคะ ก็จะได้ใช้กันแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าจริงไหมก็ต้องรอติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดแบงค์ 20,000 จ๊าดออกมานะคะ ใหม่ก็จะนำมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากเมื่อก่อนนะคะ มีแบงค์1จ๊าด 15 จ๊าด 20 จ๊าด 50 จ๊าด 100 จ๊าด แล้วก็ 200 จ๊าด 500 จ๊าด แล้วก็ 1,000 จ๊าด แล้วก็ 5,000 จ๊าด สูงสุดคือ 10,000 จ๊าดนั่นเองนะคะทุกคน แล้วแบงค์เล็กๆก็จะเริ่มหายไปแล้วจะไม่มีการใช้ในปัจจุบันแล้วนะคะ1ถึง20 จ๊าดเนี่ยคือไม่มีการใช้กันแล้วนะคะ เพราะว่า เงินมันเฟ้อไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ แล้วตอนนี้ที่มีใช้กันอยู่นะคะ ก็มีแบงค์50 100 200 นะคะ 500 จ๊าดนะคะ แล้วอีกไม่นานเนี่ยใหม่คิดว่ามันน่าจะหายไปนะคะ เพราะว่าแม่ค้าในตลาดเนาะขายผักกันอย่างนี้ก็คือขายอยู่ที่ 500 จ๊าดขึ้นไปแบบนี้นะคะคือราคาสินค้าในตลาดไม่ว่าจะเป็นผักไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรเนาะตามในท้องถิ่นนะคะก็จะแพงขึ้น50 100อะไรเนี้ยไม่ค่อยมีแล้วเนาะส่วนมากก็จะขายเริ่มต้นที่แบบ500 จ๊าดขึ้นไปแบบนี้นะคะก็แบงค์เล็กๆก็จะเริ่มหายไปในที่สุดเนาะเรื่องของเรื่องนะคะเงินพม่าไม่มีราคาเหมือนประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าสุดเนาะคือถ้าเกิดไม่ใช้คือหายเลยไม่มีการสะสมนะคะไม่เหมือนประเทศไทยเนาะประเทศไทยเนี้ยเหรียญเก่าสุดแบงค์เก่าสุดนะคะคือเก็บสะสมไว้ได้ราคาดีเลยนะคะเงินเฟ้อไม่เฟ้อนะคะดูกันเอาเองก็แล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าร้านใหญ่ๆในเชียงตุงนะคะร้านค้าใหญ่ๆในเชียงตุงนะคะเริ่มใช้เงินบาทไทยกันแล้วนะคะเพราะเมื่อวานก่อนเนาะได้เห็นน้องหอมหนุ่มนะคะไปถ่ายนะคะว่านำเงินบาทนำเงินไทยนี่แหละไปซื้อสินค้าในเชียงตุงนะคะคือเขาก็จะบอกราคาชัดเจนเลยเนาะ ว่าใช้เงินไทยได้เลยนะคะแล้วก็จะเขียนราคาเป็น เงินไทยเลยนะคะคือบอกเลยว่าร้านค้าใหญ่ๆในเชียงตุงเริ่มใช้กันแล้วนะคะอีกหน่อยนะคะคงจะใช้เงินบาทไทยกันแล้วเนาะเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยก็ยิ่งดีนะคะ <laughs> เพราะไม่ใช่ประเทศไทยก็เหมือนประเทศไทยนะคะที่ใหม่อยู่ปัจจุบันนี้คือท่าเรือเมืองเดนนะคะก็ใช้เงินบาทไทยกันทั้งนั้นนะคะสบายเลยถ้ามาค้าขายที่ท่าเรือหรือว่าท่าขี้เหล็กนะก็ยังดีกว่าที่เชียงตุงนะคะเพราะว่าราคาสินค้านะคะก็ไม่ต่างจากไทยมากเท่าไหร่นะคะเผลอๆถูกกว่าไทยอีกนะคะเช่นไข่ไก่ที่นี่นะคะแผงหนึ่ง90 ถึง 100 บาทเองนะคะแต่ที่ประเทศไทยนะคะ150นะคะตกใจมากนะคะเพราะว่าตอนที่ใหม่จะไปคลอดที่แม่สายนะคะก็ไปอยู่ที่แม่สายเนาะก็ได้ไปเดินซื้อไข่ไก่ที่นั่นนะคะทุกคน แล้วไปพอไปถามราคาไข่ไก่ที่นั่นน่ะ150นะคะคือเบอร์เดียวกันนะคะตกใจมากทำไมราคาแพงกว่าที่ท่าเรือนะเป็นเพราะอะไรทำไมถึงแพงกว่าที่ท่าเรือนั่นเองนะคะส่วนมากนะคะคนในเชียงตุงนะคะก็จะเก็บเงินไทยเงินหยวนกันเป็นส่วนมากเลยนะคะเพราะว่าเงินพม่าไม่แน่นอนนั่นเองเนาะ คือที่ท่าเรือเมืองเรียนใช้เงินบาทก็จริงนะคะแต่เราก็ต้องมีเงินมีแบงค์มีเงินพม่าติดตัวบ้างนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินพม่าติดตัวไว้เนี่ยเวลาเราจะเดินทางไปท่าขี้เหล็กนะคะ แล้วเขาก็จะเก็บเงินค่าทางแบบนี้เนาะถ้าเกิดเราไม่มีเงินจ๊าดให้เขาเลยแบบนี้เนาะเขาก็จะคิดแพงเท่าตัวเลยนะคะจะบอกให้นะคะทุกคนเพราะว่าใหม่เจอกับตัวเลยนะคะเมื่อวันก่อนไปท่าขี้เหล็กนะคะก็คือไม่มีเงินจ๊าดเลยเพราะว่าถ้าเหลือไม่ได้ใช้เงินจ๊าดเนาะใช้เงินไทยนะคะเลยลืมเงินจ๊าดไปนั่นเองนะคะแล้วเขาก็เก็บที่ 40 บาทนะคะจากที่เขาเก็บเงินจ๊าดเนี่ย800 จ๊าดเองนะคะมันก็จะเก็บเท่าตัวเลยเนาะคือทะเลาะเขายังไงก็ไม่ชนะเลยนะคะบอกเลยว่าต้องมีเงินจ๊าดติดตัวไว้บางทีเราก็ลืมอะเนาะไม่ใช่อะไรหรอกคือเขาไม่ใช้เงินจ๊าดเราก็เก็บไว้อีกที่หนึ่งแบบนี้นะคะไม่ได้มารวมกันก็เลยลืมนะคะสุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะเงินกีบแลกเงินไทย 1,000 บาทนี้ได้เท่าไหร่นะคะวันนั้นเห็นน้องรุดราวบอกว่า 1,000 บาทแลกได้ 6-7 แสนกีบเลยทีเดียวนะคะคือ เฟ้อหนักสุดๆนะคะก็ไม่อยากให้พม่าหรือว่าเชียงตุงเรานะคะเจอเงินเฟ้อหนักเหมือนที่ประเทศลาวนะคะชาวบ้านตะลำๆอย่างเราก็จะลำบากนะคะสินค้าราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วผู้คนก็จะหนีไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเราทุกวันนี้นะคะเพราะใหม่ก็ไม่อยากให้เชียงตุงได้เจอแบบนั้นนะคะทำยังไงถึงไม่ให้เงินเฟ้อเนาะ แล้วทำยังไงถึงจะแบบบ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรืองเหมือนที่ประเทศไทยนะคะบอกเลยว่าอิจฉาคนไทยจริงๆนะคะที่เกิดในแผ่นดินไทยนะคะสุดท้ายนี้นะคะใหม่ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงจนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่อุดหนุนโฆษณาน้องใหม่เชียงตุงนะคะอุดหนุนโฆษณาเยอะๆนะคะจะได้ไม่หนีไปทำงานที่ประเทศไทยเนาะจะได้มีรายได้ตรงนี้นะคะจะได้ไม่ไปแย่งงานคนไทยทำนะคะ <laughs> เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนบอกว่าอย่ามาเลยนะคะอยู่ที่นั่นแหละดีแล้วนะคะจะได้ไม่มาแย่งงานคนไทยแบบนี้นะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่ส่งค่ะบ๊ายบายค่ะ